สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยอ้าววันนี้ไปตามเลขเสี่ยปรีดาให้แล้วนะ เสี่ยปรีดางวดที่แล้ววางที่หกตัวเดียวนะ เลข ตัว รับตัวประกอบของมันก็คือต่ำสี่ว่างั้นต่ำลงจากสี่ก็เอา เอาสี่สามสองนะ แม่เข้าที่หกสามตรงๆนะแม่นยำใช้ได้นะเสี่ยปรีดา เอฟ ซี ก็ถามหาหลายคน วันนี้ให้อะไรนะเสี่ยปรีดาให้มาแล้วนะ วิ่งห้าเม็ดเดียวนะตัวรับ เก้าศูนย์หนึ่ง ไม่ถึงสองเลยฮะก็ไม่แน่นะเก้าศูนย์หนึ่ง แต่ว่า เก้าศูนย์หนึ่งสองน่าจะให้สองมานะ แต่ยังไงเราจะจับมาถึงสองแล้วกันเอาสี่ตัวนะ สี่กับห้ามาตัวห้านี่ให้บนนะสี่ให้ล่าง อ่าเน้นสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่ง แต่ถ้าเลขห้าก็ เน้นห้าเก้าห้าศูนย์ ห้าหนึ่งห้าสองแต่จะเป็นตัวกลับมากกว่านะ เดี๋ยวจะเอา เก้าศูนย์หนึ่งสองไว้หลักสิบ สำหรับห้านะ อ่ะตามชมครับผมไม่เสียเวลา อ่าตามชมตามชมเดี๋ยวปรับจอแป๊บเดียวนะ ปรับจอเสร็จก็ ปรับจอเสร็จก็ ว่ากันไปเลยนะนี่นะเลขเสี่ยปรีดาคาเฟ่ บางคนก็ชอบดูนะ ชอบดูฮะ นี่งวดที่แล้ววิ่งหกนะตัวรับสี่สามสองนะบอกว่าต่ำสี่ จับหกสี่หกสามหกสองเข้านะ แต่มันอั้นนะ ถึงวันหวยออก ซื้อไม่ได้นะตัวนี้อั้น อ่ะวันนี้มาที่ตัวไหนนะวิ่งที่ ห้าอย่างเดียวนะ เสี่ยปรีดาให้มาที่ห้านะ ตัวรับ เก้าศูนย์หนึ่ง นั่น เอาลามไปถึงสองหน่อยนะ สักสี่ตัว วิ่งที่ห้าตัวเดียวนะ ตัวรองสี่ รองสี่แต่เสี่ยปรีดาบอกว่าสี่เนี่ยอาจจะมาล่างได้นะ รองสี่อาจจะเป็นล่างนะ อ่ะจับที่ตัวไหนนะจับเลย จับที่ห้าเก้า เอาเอาทางนี้ เอาห้าไว้ท้ายลองดูนะ อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า เอาอย่างนี้ไปเลยกลับเองนะ ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ตัวล่างนะ สี่เก้าสี่ศูนย์ สี่หนึ่งสี่สอง แปดตัวนะ เสี่ยปรีดาบอกว่าสี่มาที่ล่างนะจัดที่สี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งนะ อ่าเม็ดล่างนะฮะเม็ดบน ให้ที่ห้าเก้านะฮะ กลับเองนะห้าเก้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง เป็นหกชุดนะ ใครชอบห้าก็เอากลุ่มนี้แหละอ่าถ้าใครไม่อยากทิ้งสองก็ห้าสองได้ ตัวนี้ก็สี่สองได้อ่าหมดเวลาพอดีนะครับผม ท้ายคลิปก็จะมีเสียงคุยกันกับเสี่ยปรีดานะครับ เอาตัวจริงมาชม เดี๋ยวจะหาว่าโมเม นะตัวจริงเสียงจริงเอาแคปแคปแคป แคปเลยแคปเลย แคปเสร็จก็จะไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองอ่าสิบเอ็ดกว่า เดี๋ยวจะหมดเวลาซะก่อนนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
บ่โจ
โอ้ยเฮ็ดตลอดเอาวันนี้กลับมาพบเสียดายอีกแล้วครับหลังจากวางที่หกตัวเดียวงวดที่แล้ว <laughs> ก็คือแม่นคักแต่
เออเที่ยวมันนั่นซื่อนี่ล่ะเที่ยวมันเข้า
ตัวประกอบตัวประกอบมันก็แม่นนี่เนาะ
เออ
เออเพื่อนว่างเลยก็
เที่ยวมันเข้า
ให้ ให้ต่ำสี่ไปที่ มันก็สามสองหนึ่งเหรอ ถือคักถึงแนวเว้ย อ่ะวันนี้
วันนี้ก็หาละ
หามาแท้
ใส่เข้าไปรถมาละล้านเปอร์เซ็นต์
มาแรง ล้านเปอร์เซ็นต์ ป้าดเถอะ
หา ช่วงมันเข้าเลยเด้
เออ
ช่วงมันบ่เข้ามันก็บ่เข้าเด้
ไปบนได้ไปล่างได้วะ
ล่างยากบนหนัก
บนอย่างเดียว
อืม
อื
ล่างเน้นซีโลด
ม ถ้าล่างมาสี่ตัวเดียว โอ้ล่างมาสี่ตัวเดียวจะไปตัวใดเนาะบาท
สี่หนึ่งสี่ศูนย์เลยง่ายๆนี่
สี่หนึ่งกับสี่ศูนย์ แสดงว่าศูนย์กับหนึ่งนี่มาบนล่างได้แม่นบ่
บนล่างได้ ส่วนกับหนึ่ง
อ่า
บนล่าง
คันสั่นคันสั่นจับเลขสี่หาตั้งไว้แล้ว เอาศูนย์กับหนึ่ง จับ ใส่ได้เลยเห็นบ่
ใช่ได้คันสุด
ได้เลขสี่ตัวนี่
ล่างนี่คันสุดคือสุด ศูนย์กับเก่าเด้ สี่ศูนย์สี่เก้าไป
โอ้
สี่หนึ่งไป
มันไปมันไปหอดเก้าได้เนาะ
มันไปจังซั่น แม่น
อ่า
หลักๆก็คือสี่หนึ่งนั่นล่ะ อันโต
ตัวเด่น
เอออันที่ประกอบอีหลีสุดๆก็คือสี่เก้า
เอาตั้งแต่บ่ได้มาทายทำนี่มันเข่ายาวๆตั้งแต่
โอ้เขายาว
หาผู้เดียวมาเนาะ
อืม เขาตะก้อนหกสามอีก
มือเจ้าไปดันดิน เออ
มันเข้ามา บ่ในซื้อรูดเด้คือให้ซื้อสี่เก้ากับสี่หนึ่งสี่ศูนย์ไปจังซั่น บ่ในซื้อรูด
ล่างนะจี
ซื้อสามตัวน่ะ
สี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งเอาเจอแล้วพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง เดี๋ยวผมจะเขียนใส่กระดาษให้อีกดอก ตอนได้ถ่ายคลิป หลักหากะ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งอย่างเดียว
ทายมันถึงสิบนาทีไปโลดทายโลด
<laughs> อ่ะหลังจากชมตัวเลขแล้วกัน มาชมวัว กับควายอย่างน้อย โอ้โมล่านี่เหลือแต่แม่ ลูกไปใช่ละหึ ขายเท่าไหร่ตัวงามๆมัน โอ้มันได้ราคาอยู่ตัวนี้เนาะสี่สิบห้าบ่หน่อย นอกจากนี้ก็มีวัว หนึ่งสองสามสี่ห้าเข้ามาห้าตัวนะครับผม วัวไทย ไทยครึ่ง ทับระบาดตัวแม่ใหญ่น่ะ โอ้ พอใหญ่ตัวเนี่ย อ่า สำหรับฝั่งทางนี้ก็แปลงหญ้าเลี้ยงวัวครับ มันอั้น <laughs> เจ้าก็อั้น ทางฝั่งนี้เป็นแปลงหญ้าครับผม แพงโกล่าหรือเปล่า ตัวนี้ก็สูบน้ำใส่ ปล่อยวัวเข้ามาเล็มกินได้ทั้งวันอิ่ม สั้นๆนี่แหละมันชอบ อ่ะไปดูยาวเหยียดเลยนะครับผม ประมาณสองไร่ เช้าๆอย่างนี้ก็เขียวแล้วครับ สรุป เน้นๆให้ก็ห้ามาบน ใส่กับศูนย์หนึ่งนะครับผม จะศูนย์ห้าหรือหนึ่งห้าจะห้าศูนย์หรือห้าหนึ่ง สำหรับชุดล่างเสียดา จับให้ที่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้า สีมาแรงนะครับผม รอบๆกระท่อมก็ มาเที่ยวนี้มีเป็ดนะครับ เป็ดบาบารี่ เอามาเคลื่อนแม่นอดนี่จิแม่มันน่ะ เอามาคือไข่ดกแท้ ตัวเถิกมันได้หรอ บาบารี่ขาว ทางด้านนี้ฝั่งข้างหน้าบ้าน เพียงได้ถือบ่ ถือได้บ่กัน
โอ้ยซื้อบ่ได้
เออคือกัน
สิซื้อก่อนเขาก็บ่ขายเขาว่าหาเบิ่งเลขกันว่าซั่น
เออ เอ้ามีเรือนพอช้ำอีกตัวนี่มันนี่อย่างอยู่ทั้งนี้เบิ่งก็นั่ง ปลูกพืชผัก เล็กๆน้อยๆเอาสวยดีนะครับผม ปลูกใส่กระถาง มุงคุมสแลน มีตังโอ มีมะเขือเทศ น่าเข้าท่าดีนะฮะ อ่าโอเคเอาเท่านี้แล้วครับผมไปแล้วไปแล้ว